มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิพาเฮ็ดปอเปี๊ยะเนาะค่ะปอเปี๊ยะไส้สลัดเนาะค่ะปอปอเปี๊ยะไส้สลัดของแม่ไหย่น้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะอ่าส่วนผสมของแม่ไหย่น้อยปอเปี๊ยะไส้สลัดก็สิมีมันแกวนะคะ มีแครอทแล้วก็สิมีปูอัดเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็จะเฮ็ดซอสก่อนเนาะค่ะมื้อนี้แม่ไหย่น้อยใส่มายองเนสนะคะ มายองเนส ใส่ลงไปเลยนะคะในหม้อ พอเราสิเอามาผสมคลุกกันนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะใส่มายองเนส ใส่มายองเนสลงไปแล้วแม่ไหย่น้อยก็จะใส่พริกไทยดำนะคะ อโรมอดหรือว่ารสดีฝรั่งนะคะนิดหน่อยนะคะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยจะเพิ่มความเปรี้ยวบ่ให้มันเลี่ยนเนาะค่ะเติมด้วยน้ำมะนาวนะคะ แม่ไหย่น้อยจะบีบน้ำมะนาวลงไปบ่ให้มันเลี่ยนเนาะค่ะ วันนี้วันนี้หรือว่า มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ด ปอเปี๊ยะไส้สลัด มันแกวเนาะค่ะ ปอเปี๊ยะสลัดนะคะสลัดปอเปี๊ยะมันแกวนะคะ เป็นมันแกวนี่จะเป็นตัวหลักเนาะค่ะแล้วก็ปูอัดจะเป็นตัวตัวเสริมนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะใส่ นี่ค่ะมายองเนสพริกไทยอโรมอดแล้วก็น้ำมะนาวนะคะใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะใส่มันแกวนะคะนี่คือมันแกวนะคะ ใส่ปูอัดลงไปปูอัดเขาฉีกไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็จะใส่ แครอทนะคะใส่ลงไปที่ใส่แครอทเพราะหยังคะใส่เพิ่มเพิ่มสีสันนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ที่ที่แม่ไหย่น้อยใส่น้ำบักนาวลงไปน้ำเพราะว่าต้องการให้ อ่าบ่ให้มันเลี่ยนนะคะจะออก อ่า หวาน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 เปรี้ยวๆนะคะหวานจากน้ำมายองเนสนะคะแล้วก็จะเปรี้ยวจากน้ำบักนาวนะคะ แล้วก็จะมีความนัวนิดหน่อยจากอโรมอดเนาะค่ะแล้วก็จะมีความหอมของพริกไทยนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่คือนี่นี่ก็คือสลัด เนี่ยค่ะ เป็นสลัด มันแกวนะคะจากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะห่อแผ่นปอเปี๊ยะเพื่อจะนำไปทอดนะคะเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะให้เบิ่งตอนห่อนะคะจากเอ่อ เฮาเฮ็ดสลัดเป็นใสเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสลัดมันแกวเฮาเฮ็ดเป็นใสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็จะมาห่อเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็ได้แผ่นแป้งแบบปอเปี๊ยะมานะคะมื้อนี้แม่ไหย่น้อยได้แม่มื้อนี้แม่ไหย่น้อยใส่แผ่นแป้งปอเปี๊ยะแบบเขาตัดมาสำเร็จรูปอันแบบน้อยเนาะค่ะเพื่อจะห่อให้แบบว่ากินเป็น ชิ้นละคำพอดีเนาะค่ะชิ้นละคำสองคำพอดีกัดลงไปนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะแล้วก็จะพับเข้ามาหากันนะคะก็จะม้วน เขาก็จะห่อแบบห่อปอเปี๊ยะธรรมดานะคะ อันนี้เฮ็ดเป็นของกินเล่นหรือว่าของที่เฮ็ดใส่ในงานเลี้ยงก็ได้เนาะค่ะ จากนั้น แม่น้อยก็จะใส่ น้ำไข่เนาะค่ะ เอาไข่มาทาปิดริมมันเนาะค่ะ เพื่อจะปิดให้มันอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะห่อให้เบิ่งอีกจักชิ้นนึงเนาะค่ะ ก็คือวางแผ่นลงไปเนาะค่ะ แล้วก็หยิบสลัดเข้ามาวางเลยนะคะ เฮาก็ห่อนะคะ ห่อเหมือนห่อปอเปี๊ยะธรรมดานะคะ พับริมพับริมแล้วก็ม้วนเข้านะคะ ปิดขอบมันด้วย ไข่นะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะขอห่อให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทอดให้พี่น้องเบิ่งนะคะจากแม่น้อยห่อ สลัดมันแกวปอเปี๊ยะเรียบร้อยแล้วเนาะ มันแกวสะอาดสลัดมันแกวปอเปี๊ยะหรือว่าปอเปี๊ยะสลัดมันแกวทอดนะคะแม่น้อยห่อเรียบร้อยแล้วแม่น้อยก็เอามาทอดนะคะ พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นการทอดเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าพอทอดเสร็จแล้วสุกแล้วหน้าตาจะน่ากินบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่เวลาทอดให้มันเหลืองกรอบนะคะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งพอสังเกตว่าเนี่ยตอนนี้แม่น้อยกำลังทอดนะคะ เดี๋ยวเวลามันจะยาวไปเนาะค่ะ ก็จะขอตัดต่อแป๊บนึงนะคะ จะทอดให้เหลืองสุกแล้วก็จะใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนะคะ และแล้วก็สลัดมันแกวปอเปี๊ยะทอดกรอบเนาะค่ะ ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นไงคะพี่น้อง มีอะไรให้กินกับซอสพริก แล้วก็มีอะไรจะซอยพริกลงไปนิดนึงเนาะค่ะ เพื่อแก้เลี่ยนนะคะ แต่ว่าอร่อยกินซื่อๆก็อร่อยสำหรับคนฝรั่งอ่าถ้าเป็นฝรั่งหรือว่าคนบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ แต่ถ้ากินซื่อๆบ่ต้องใส่บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บนะคะ แต่แม่ยายน้อยอยากกินแบบจี๊ดจ๊าดเนาะค่ะก็ซอยพริกลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะหนึ่งเมนูหนึ่งทางเลือกนะจ๊ะ จากครัวบ้านๆของแม่ยายน้อยนะคะด้วยรักจากใจจ้า